วันนี้เราจะเล่นเกม category โป่งแตกกันค่ะ
กติกาเป็นยังไงคะยาย
ก็นั่งอยู่บนม้าหมุนจะมี category มาให้ก็บอกใดๆที่อยู่ในนั้นไป ใครมาอยู่หน้าลูกโป่งก็ตอบ
ตอบ
ตอบเสร็จก็คือหมุนไป
ก็ไปได้หนึ่งที
ถูกต้อง
ห้ามเอาเท้ายันให้กูหมุนออกไม่ได้นะอีอ้วน อีตัวเนี่ยอีตัวแกล้งของกลุ่มเนี่ยห้ามเลยนะ
กูมั่นคงเลยอย่างนี้กูอย่างนี้
ทำไมกูตอบแล้วแล้วทำไมไม่ไปอย่างเงี้ย
กูยึดอย่างนี้เลยอ่ะอีผีมึงโดนแน่
อันนี้บอมที่ใครก็ออกจากการแข่งขัน
โอเค
อ่ะอินเลือกก่อนเอาอันไหน
อันกลางครับ
อันกลางได้ค่ะ category แรกนะคะ เฮ้ยอาหารที่คนมักกินด้วยตะเกียบ
โอเค
ลมมาก่อนเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ บะหมี่แห้ง
อ้าวก๋วยเตี๋ยวไม่ทำมาผัดไทย
ถั่ว
ขนมจีบ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
หมี่ซั่ว
ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง
ขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำยา
ไม่มีใครเคยกิน
ไม่มีไม่มีขนมจีนกับไม่มี
ขนม
ขนมจีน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 
ไอ้เมื่อกี้นึกอะไรไว้
ดังมาก
เกือบตายขนาดกูอยู่ตรงข้ามนะกูยังเกือบตายเลย
ความรู้สึกเมื่อกี้
คือกูอะ เห็นมันพองเรื่อยๆจนจะถึงตัวแล้วอะ ปากคอมันสั่นไปหมดเลยอะ เกมแรกคุณยายตกรอบ
รอบต่อมารอบต่อมา
ลมมาค่ะกิจกรรมอะไรที่ต้องอ้าปาก
อม
อ๋อกิน
กินข้าวกิน
ข้าว
เอาไปสิไปสิ
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงได้ร้องเพลง
ปัดมัสคาร่า
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
เขียนคิ้ว
เขียนคิ้วได้
เขียนคิ้วเขียนคิ้ว
เกี่ยผมออกจากปากเกี่ยผมออกจากปาก
แปรงฟันแปรง
แปรงฟันได้
มันมาใกล้มาก
มึงอยู่นะ มันมีลูกไฟปะวะเมื่อกี้
ไม่มี
มันเหมือนลูกไฟเลยอ่ะ
มันใหญ่เร็วมากเลย
สรุป
พี่อินตกรอบ
มึงชนะไปเลยกูแพ้
มันจะจบแล้วแล้ว
เครียดมาก
แล้วก็ขยับเข้ามาอีกหน่อย
ไม่เอา
มันรอบชิงมันรอบชิง
กูใหญ่ทิ้งเลยมันไกลเกิน
ลมมาก่อนเลยค่ะ โอเค สิ่งของที่ใช้กับกิริยาสวมแล้วสวมอะไรได้บ้างคะ
ถุงยางค่ะ
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกค่ะ
เคสโทรศัพท์ค่ะ
เคสโทรศัพท์ค่ะ
สวมชฎา
ชฎา
อะไรนะถุงเท้าค่ะ
สวมเขาสวมเขา
แหวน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 
แหวน
สวมอะไร สวมหมวกสวมอะไรสวมเสื้อสวมเสื้อสวมเสื้อ
สวมเสื้อ สวมเสื้อสวม
เสียชีวิตเสียชีวิต
ตอนนี้น้องๆนะคะเอาดอกไม้ขึ้นไปวาง เพราะฉะนั้นเกมนี้ปิงปองชนะไป วันนี้สนุกสนานเนาะตอนนี้เราก็จะมีอะไรให้ติดตามนี่ครับ
ครับ ฝากซีรีส์ครับแน่นอนเลยวันดีวิทยาครับกับ
ค่ะ
จ้ะ
อินแล้วก็พี่เกรซพลครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราชมผลงานอันเร่าร้อนครั้งนี้บอกได้เลยว่าเป็นผลงานที่เร่าร้อนที่สุดแห่งปี
โอเค วันนี้ขอบคุณอินสาลินด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบเท่านี้นะจ๊ะช่วงหน้ากับเกมลูกโป่งระเบิดอีกรอบจ้า ไม่ใช่ช่วงหน้าในฟรีฟรอมจ้า